เข้าใจว่าล้อฟอร์จเนี่ย มันต้องน้ำหนักเบา แบบเบาหยองเลย ซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด นะครับ แต่ว่าถามว่าถูกต้องทั้งหมดไหมก็ไม่เสมอไป อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเดี๋ยวผมจะมาชั่งดูให้ดูเลยว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยว่าระหว่างล้อฟอร์จกับล้อแคสติ้งเนี่ยน้ำหนักมันต่างกันขนาดนั้นเลยไหม สวัสดีครับ เก่ง K Race ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา แนะนำมาคุยกันนะครับ ระหว่าง ล้อฟอร์จกับล้อแคสติ้งนะ ก็วันนี้คงเดี๋ยวจะคุยกัน เรื่องน้ำหนัก ของมันเป็นปัจจัยหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่า อันเนี้ย ที่ร้านเนี่ยก็จะมีลูกค้า เวลาถามล้อเนี่ยแน่นอนว่า ชอบถามน้ำหนักล้อว่าล้อหนักเท่าไหร่ ครับนู่นนี่นั่น ซึ่ง โอเคทางร้านก็มีการชั่งทำไว้ให้เป็นข้อมูลไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ชอบจะมีลูกค้าที่มาถามว่าอันเนี้ยล้อฟอร์จหรือไม่ล้อฟอร์จหรือล้อแคสติ้งครับล้อฟอร์จหรือเปล่า ทางร้านผมก็จะมักจะถามลูกค้ากลับไปว่า ทำไมครับคือเราก็อยากรู้เนาะว่าทำไมต้องการล้อฟอร์จหรืออะไรอย่างนี้เหรอคือในงบประมาณเท่านี้ มันบางทีมันก็ได้ล้อฟอร์จบางทีเหมือนกับราคามันก็ไม่ถึงเพราะล้อฟอร์จเราก็จะรู้อยู่ว่า ราคามันจะสูง นะครับ แต่ทุกคนก็จะมัก เข้าใจว่าล้อฟอร์จเนี่ย มันต้องน้ำหนักเบา แบบเบาหยองเลย ซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด นะครับ แต่ว่าถามว่าถูกต้องทั้งหมดไหมก็ไม่เสมอไป อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเดี๋ยวผมจะมาชั่งดูให้ดูเลยว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยว่าระหว่างล้อฟอร์จกับล้อแคสติ้งเนี่ยน้ำหนักมันต่างกันขนาดนั้นเลยไหม นะครับ เดี๋ยวเราแนะนำกันก่อนนะตัวนี้นะครับก็คือ ProDrive GC 010E นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือล้อฟอร์จ monoblock นะผลิตโดยบริษัท Ray Engineering นะครับ ProDrive เนี่ยเป็นแบรนด์ของบริษัท Bridgestone นะครับ ซึ่งไปจ้างโรงงาน Ray Engineering เนี่ยให้ผลิตล้อทำแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์ ProDrive ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเห็นอยู่ได้ตรงนี้เลยนะ ให้เห็นได้ไหมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูกัน ก็คือตัวนี้มันจะมีปั๊มเลยว่าเป็น forged monoblock นะครับ เพราะว่า forged monoblock คืออะไร ก็คือเป็นล้อที่ ทำขึ้นมาด้วยอลูมิเนียมก้อนชิ้นเดียว นะครับ เป็นก้อนเดียวเลย แล้วก็มาทำล้อในลักษณะของการ forging ก็คือเหมือนแบบแรงกดแรงอัดนะครับ กับอันนี้นะครับเป็นล้อหล่อล้อ casting นะครับล้อ casting จากค่ายเวทนะครับเป็นรุ่นเวทสปอร์ตตัวนี้ SA 72R นะครับตัวนี้ SA 72R เป็นไซส์ขอบ 18 ทั้งคู่แต่ว่าตัวนี้อาจจะถือน้ำหนักหน่อยเพราะว่าตัวนี้กว้าง 8.5 แต่ตัวนี้กว้าง 7.5 นะครับ แต่ว่า เรื่องของบอกก่อนว่าระหว่างเรื่องของล้อแท้นะครับเรื่องของล้อแท้เนี่ย ระหว่าง forged กับ casting เนี่ยมันก็หลักๆเนี่ยมันคือจะอยู่ที่ความแข็งแรงเป็นหลักนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ล้อ forged ยังไงก็กินล้อ casting ขาดแน่ๆคือเรื่องของความแข็งแรงความทนทานนะครับ มันก็เหมือนคือเอาอลูมิเนียมทั้งก้อนอะแล้วก็มาอัดให้แบบว่าคือมวลมันก็แน่นเอียดกันเลยแล้วกัน นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแบบโอ้โหทำแล้วแบบไม่ต้องน้ำหนักเบาหยองอะไรอย่างนี้คือโอเคอ่ะเราจะติดกันว่าเลย CE 28 RE 30เอยหรือว่าจะเป็นตัวของ ตัวไหนวะที่เขาเล่นๆกัน <laughs> พวกนั้นน่ะมันก็จะเป็นโอเคมันก็น้ำหนักมันก็ค่อนข้างเบาถ้าเกิดอย่างขอบ18เนี่ยน้ำหนักก็อยู่แค่ประมาณ7โลประมาณ7โล2หรือแบบ 7-8 โลประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวผมชั่งให้ดูก่อนว่า ล้อหล่อล้อ casting เนี่ยซึ่งเป็นตอนนี้อย่างของเวสปอร์ตเนี่ยคือเขาใช้ เทคโนโลยีใหม่นะ AMF Advanced Metal Forming นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยน้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะน้ำหนักมันก็เบาอยู่เนี่ยเราชั่งให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยชั่งให้เห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยล้อ casting อยู่ที่ประมาณ8โล2ขีด นะ8โล2ขีดเดี๋ยวให้ทีมงานซูมตรงนี้ให้ดูนะครับ8โลกับ2ขีดนะครับ อันนี้คือล้อ casting ซึ่ง ถ้าเกิดอย่าไป ไม่ใช่อย่าไปเราเวลาเราจะเทียบน้ำหนักเนี่ยถามว่าอยากได้ล้อผมจะถามลูกค้าเลยว่า ลูกค้าชอบถามว่าล้อเบาไหมครับคำว่าเบาของลูกค้าคือต้องน้ำหนักเท่าไหร่ดีกว่า เท่าไหร่น้ำลูกค้าถึงจะต้องรู้สึกว่าเบาเบาพอที่ลูกค้าจะเอาไปใส่รถได้ในงบประมาณที่แบบบางทีลูกค้าบอกว่าผมมีงบอยู่ประมาณ 20,000 ครับผมอยากได้ล้อเบาประมาณ7โลซึ่งแบบโอ้โห หาที่ไหนเอาหามาให้ผมบ้างก็ได้นะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ ซึ่งแบบโอ้โหมันหายากครับเราเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงซึ่ง ล้อ casting ก็ไม่ใช่ว่าไม่เบา นะครับมันก็เบาของมันเหมือนกันซึ่งมันเบากว่าล้อเดิมและแน่นอนมันเบากว่าล้อปลอมแต่เอาจริงเนี่ยถามว่าล้อปลอมถามว่าทำให้เบาได้ไหมมันก็ทำให้เบาได้ครับก็แค่ว่าทำให้แบบไอ้พวก มวลอลูมิเนียมพวกนี้มันน้อยๆบางๆมันก็เบาของมันได้แต่ความแข็งแรงมันไม่ได้ นะอันนี้ล้อ casting นะครับล้อ casting เนี่ยหนักแค่8โล2นะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูล้อฟอสนะล้อฟอส ตัวนี้ล้อฟอร์จแต่กว้าง 8.5 นะครับ ตัวนี้กว้าง 8.5 ซึ่งมันจะแบกน้ำหนักกว่าล้อแคสติ้งหน่อย 8.5 ตัวนี้ เนี่ย หนักเท่ากันเลย นี่หนักกว่าหน่อยด้วย8โล3 8โล2เท่ากันอะ ตีว่าเท่าก็เท่ากันนะครับ แต่แค่โอเคไอตัวนี้มันกว้างกว่า เนี่ย อันเนี้ยคือให้เห็นเลยว่า จริงๆแล้วคำว่า forged หรือ casting มันไม่ได้หมายความเสมอไปว่าล้อ forged มันต้องเบากว่าล้อ casting นะครับ ซึ่งแบบ เดี๋ยวนี้มันก็พวกล้อหล่อล้อ casting เนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้โอเค มันก็เบาไปด้วยแล้วก็แข็งแรงไปด้วย แต่ว่าแน่นอนที่ล้อ casting มันยังพัฒนาสู้ล้อ forged ไม่ได้คือเรื่องความแข็งแรงที่ ยังไงล้อ casting ก็ยัง ความแข็งแรงคงทนเนี่ยสู้ล้อ forged ไม่ได้นะครับ แต่เรื่องน้ำหนักเคลียร์นะ เรื่องน้ำหนักอันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนว่า ล้อ forged ล้อ casting มันสามารถน้ำหนักพอๆกันได้นะครับ อันนี้อยากให้ทำความเข้าใจกันนะ คือที่ร้านชอบมีลูกค้ามาถามเยอะนะครับ ว่า เนี่ยอยากได้ล้อเบาๆอยากได้ล้อ forged แต่ว่างบประมาณจำกัด คือจริงๆถ้าเกิดคุณก็ลองดูนะครับว่าคุณต้องการเบาไปเพื่อไปอวดใครหรือว่าความรู้สึกของคุณเอง ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับ ของผมระดับนักแข่งเองเนี่ย คือการที่ล้อเบามันก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันการออกตัวที่ดีขึ้นการเร่งสมรรถนะ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นระดับนักแข่งที่คุณจะรู้ถึง อารมณ์ของมันว่าเฮ้ยแบบล้อที่มันต่างกันเกือบ1 กิโลเนี่ย ว่า อาการมันจะมีความรู้สึกโดดเด่นขึ้นมาขนาดไหนอะไรขนาดนั้นคือแบบ ลองดูครับลองดูว่า เอาตามงบประมาณเอาที่เราไหวดีกว่าเอาที่เราไหวดีกว่า นะหรือว่าจริงๆคืออย่าไปที่จะบอกคืออย่าไปซื้อตามกระแสอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหคนบอกว่าต้องเล่นล้อฟอสก็ต้องล้อฟอสอะไรอย่างนี้ นะครับล้อ casting ก็เล่นได้ขอให้เป็นล้อแท้เถอะ คือเรื่องความเพราะคำว่าล้อแท้มันอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างคือมาตรฐานนะครับมาตรฐานที่เขาต้อง ผ่านตัวชี้วัดของโรงงานของโรง อุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งตัว JWL เนี่ยมัน คือเขาต้องผ่าน ไม่ใช่เขาแบบปั๊มปั๊มมาเหมือนพวกล้อกอล์ฟทั่วไป นะครับก็ไงวันนี้ก็ฝากไว้นะครับกับ K Race นะครับเราจำหน่ายล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิด สนใจประการใดยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ